ผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกครั้งครับที่แฟนับมาหาด้วยที่งานนี้ก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่แบบอยากมาอยู่แล้วใช่ครับคือชอบที่เป็นคนชอบใส่กายอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เราแบบแอคทิวิตี้เยอะเราก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใส่หลังๆอะไรองเงี้ย สไตล์ไหนก็จริงๆแบบใต้ทุกแนวเลยครับแล้วแต่ว่าเราจะไปสถานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือคือเร่งมีเนอร์ชอบแบบสายแบบโคสต์แานเดอะไรอยู่างเงี้ยครับที่ส่วนมางานมาเอ้างานอะไครับผมก็งานเซนทูชินลมอินเตอร์เนชั่นแนลวอชแฟร์นะครับผมก็สามารถมาดูในการที่ทุกนชอบได้นะครับใช่ครับมาทำกันที่ไหนรมีไฟ พาลีแล้วก็ไทเป้ครับเนไ,ไ,ไปแฟนมีตแล้วก็แต่พาลีเป็นอีเวนต์ครับแล้วผมก็สน,นุกครับถือว่าได้พักผ่อนแล้วก็ได้เที่ยวเลยเที่ยวที่ไหนบ้างกับกันเที่ยวที่ไหนน่าจะเป็นไทเปครับเพราะแบบพาลีอยู่แต่ในโรงแรมอะไรเงี้ยเพราะแบบไปไหนไม่ได้แต่ไทเปก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองที่ได้ไปกินชาดมไข่มุดครับชอบกิน คร้เจอแฟนๆน่ารักมากครับมาแบบต้อนรับอย่างดีแล้วก็มาส่งเราด้วยครับพิเศษของงานพิเศษของงานก็งานที่ปารีสจะเป็นงานที่แบบเกี่ยวกับนั่งอนมมอะไรเงี้ยก็ถือว่าเราได้ไปเที่ยวพักผ่อนได้เจอวิวดีๆแล้วก็แบบทะเลที่ส,สวยๆอะไรเงี้ยส่วนไทเปนี่เป็นแบบแต่เสียดายที่ช่วงที่ไปนี่คือฝนตกครับเลยแบบไม่ค่อยได้ไปไหนครับแต่ถือว่าเราได้ดปตานแตบบ่ ใช่ก็ถือว่าได้พักผ่อนด้วยหลังจากนี้ครับหลังจากนี้ก็เกี่ยวต้องติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมว่าจะมีอัปเดตงานอะไรครัแบแต่ว่าในในค่ายของมีนเองเป็นชอว์อัลต,ติสนะครับผมแล้วก็มีเรื่องละครเมื่อวันรัฟฟาก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับผมก็ภายในปีหน้ามีอะไรสามารถพูดได้เราสามารถพูดได้ก็ตอนนี้ยังพูดอะไรเยอะไม่ได้ครับเพราะเหมือน,นเหมือนไงเหมือนเขายังไม่ให้บอกอะไรมาก มีแต่ต้องรองอัปเดตครับว่ายังไงวันไหนได้ยินจากแฟนแล้วที่จะไม่ไ,นนไมหนไปไหนทีละครที่ติดตมใช่ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมก็รอเลยนะครับละครเรื่องต่อไปครับแล้วก็ไอละครชื่อเรื่องว่าเมื่อตะวันรับฟ้าไม่เป็นเวลาของดวงดาวครับ